ครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผมก็สวัสดีทั้งทางภาคใต้ภาคเหนือภาคตะวันออกทางภาคกลางด้วย กรุงเทพมหานครด้วยนะครับผมนะครับผม บอกว่าซัดไหม ก็เรามาดูชมชมก็จะมีโขดนะให้ให้เราได้ดูด้วยชมชม บางต้นนะก็จะมีโขดมีรากอะไรที่สวย ก็แล้วแต่ว่าการชอบนะ บางต้นอ่ะจะมีตอที่เก่าๆเวลาเรามาทำก็ทำให้ไม้สวยได้เดี๋ยววันหลังจะได้ถ่ายให้ดูรายละเอียดนะ วันนี้นำถึงไม้ไม้ชุดนี้นะ อันนี้เป็นสโนไวท์นะครับผมเป็นสาวสโนไวท์ ตัวนี้ไม่รู้ชื่อหรอกจำไม่ได้หรอกเนาะ อันนี้เป็นดอกชั้นเดียวชบาแก้วอันนี้เสียบสามกิ่งเอาไว้ ก็ โอเคนะ ก็สวยพอใช้ได้นั่นแหละนะ อันนี้เป็นสีชมพูดอกซ้อนนะครับผมก็ สีต้นนี้นะครับผมตามเจ้าภาพที่เห็นนะ สี่ร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะ หาใครชอบ สี่ร้อยสี่สิบบาทรวมส่งชุดนี้นะครับผม ก็มีอ่าอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่สมบูรณ์เลยยังไม่โตนะก็เสียไว้ไม่กี่ต้นหรอกกิ่งพันธุ์มีน้อย เดี๋ยวให้พูดก็แล้วกัน ว่ามีพี่ท่านหนึ่งขอดูไว้อยู่ ดอกแดงแบบนี้เดี๋ยวจะเสียบให้ด้วยวันหลังนะจะได้เสียบแบบนี้ไว้ด้วย ก็ดูแดงทรัพย์ก่อนอีกไหมเผื่อเผื่อชอบนะอันนี้แดงทรัพย์ต้นนี้เงินจะช่วยเหลือทางพี่ๆน้องๆทางทหารที่อยู่ ทางแนวชายแดนนะครับผมก็เราก็รู้ข่าวกันดูข่าวกันอยู่เนาะวันนี้ ราคา ประมูลนะท่านไหนให้ให้ราคาที่มากกว่ากว่าท่านอื่นนั่นแหละจะได้เป็นเจ้าของไม้ตัวนี้ไป แต่ว่าก็เป็นไม้ธรรมดาแหละเป็น แดงทรัพย์นะแต่ว่า คุณค่าเขา จะอยู่ที่เราจะช่วยเหลือนะเรา ผมไม่มีตังค์ที่จะช่วยก็เลยใช้วิธีนี้นะ หากเราอยากจะช่วย คือยังไงนั่นแหละแบบนั้นแหละ <laughs> ก็ ตัวนี้ได้นะครับผมตัวนี้ได้ก็ท่านได้เป็นเจ้าของ วันอาทิตย์ก็จะหยุดหยุดในการเหมือนกับการประมูลขายแหละนะวันอาทิตย์ก็ท่านไหนให้ราคามากกว่าเพื่อนท่านนั้นก็จะได้ ได้รับตัวนั้นไปก็ขอบคุณทุกท่านด้วย ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะก็ฝากชุดนั้นไว้ด้วยนะครับผมสี่ต้นที่ผมถ่ายนั่นแหละนะ สี่ร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะ ก็มาเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ แล้วก็เดี๋ยวชมยังไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่ ไม้ปะปนกันมีต้นที่เสียบก่อนเสียบหลังนะถ้าเสียบก่อนก็จะมีดอกได้ดูแบบนี้ ถ้าเสียบหลังก็ต้องรอรอรอบ แล้วออกดอกหมดตัวใหม่ก็จะออกดอกบานมาให้ดูประมาณนั้นแหละนะ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ